หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน แผนสังหาร KGB ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่สิบ สัญญาณวิทยุที่เอวดังขึ้นไอพรเป็นคนพูดก่อนแล้วจึงร้องบอกจ่าดาวเหนือว่าพันเอกนอร์แมนต้องการจะพูดด้วยเป็นการเฉพาะก็แปลกเหมือนกันทั้งๆที่ห้องนั้นมีโทรศัพท์แบบติดต่อภายในอยู่แต่ไม่ยักกระชัยเก็บความสงสัยเอาไว้ก่อนแล้วจึงตอบสัญญาณเรียกนั้น โอเคซันไรท์นี่ผมนอสตาตัวจริงของแท้ดั้งเดิม original ลวดลายตามเคยบ่งบอกถึงอารมณ์อันสุนทรีอีกฝ่ายปลายทางหัวเราะเบาๆแล้วจึงพูดบ้าง คุณนี่พูดอย่างกับมีของจริงของปลอมงั้นแหละโอเคนอสตาเรื่องสายลับประกบ KGB ดิวานอฟสกี้คุณติดต่อเขาได้เลยนะที่เครื่องรับ band D รหัสของเขาเสือไฟโอเคไหมเดี๋ยวครับซันไลท์นี่คุณจะให้เขาทำงานให้กับผมโดยที่ผมไม่รู้จักเขาเราสองคนไม่รู้จักกันจะทำงานด้วยกันได้เหรอครับไม่จำเป็นเลยนอสตาคุณจะเอาผลงานหรือว่าเอาใบหน้าหล่อเหลาของเขาล่ะปกติเขาทำงานให้กับผมอยู่แล้วมีหน้าที่รายงานความเคลื่อนไหวทุกระยะฝีก้าวของ KGB คนนี้โดยเฉพาะเรื่องเท็จจริงของข่าวคุณวางใจได้เลยเพราะผมตรวจสอบเขาอยู่เสมอจนเป็นที่แน่ใจว่าไม่มีข่าวยกเมฆนั่งเทียนหรือข่าวลวงแน่คุณไม่จำเป็นต้องเห็นหน้าเขาก็ได้คุณใช้การรับส่งข่าวทางวิทยุอย่างเดียวก็พอทางเสือไฟจะไม่ standby วิทยุหรอกนะแต่ผมบอกเขาไปแล้วว่าทางคุณจะ standby ตลอดเวลาคุณสั่งการทุกอย่างตามความต้องการได้เลยถ้าหากเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาภายหลังคุณตรวจสอบที่ผมได้ โอเคซันไลท์แล้วคุณบอกเสือไฟไปยังว่าผมเป็นใครและเขาต้องทำงานอะไรให้ผมบ้าง ผมบอกแต่เพียงว่าคุณคือเจ้าหน้าที่ข่าวกรองเกี่ยวกับ KGB คนนี้โดยเฉพาะคุณมีหน้าที่รับข่าวจากเสือไฟแล้วมอบภารกิจให้กับเขาเมื่อมีความจำเป็นผมบอกเท่านี้แหละโอเคงั้นก็ค่อยยังชั่วหน่อยเพราะผมไม่อยากให้คนอื่นมารู้เรื่องพวกนี้มากนักหรอกแล้วตอนนี้คุณอยู่ไหนอะซันไลท์ ทำไมเพิ่งจะถามเพิ่งคิดได้หรือไงตอนนี้ผมอยู่กับเจ้านายคุณนะสิอยู่กับสอนทองที่อุดรคุณมีอะไรไหมเล่า จ่าดาวเหนือต้องหัวเราะตัวเองเพราะไม่อยากเชื่อว่าเครื่องรับส่งวิทยุที่ชัดเจนขนาดนี้ระยะระหว่างสองคนจะอยู่ห่างกันนับหนึ่งร้อยกิโลเมตรได้เหมือนกับอยู่ภายในรั้วสถานทูตด้วยกันอย่างนั้นแหละ จ่าดาวเหนือบอกระงับวิทยุโดยไม่มีข่าวถึงสอนทองในทหารฝ่ายเสคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงแต่อย่างใดก็จะจัดการเปลี่ยนความถี่วิทยุไปตำแหน่งแบนดีตามคำแนะนำทันที เสือไฟเสือไฟจากนอสตาเปลี่ยน ต้องใช้ชื่อนอสตาเพราะไม่แน่ใจว่าเสือไฟไม่ใช่ทหารไทยหรือเปล่าไม่นานเสียงตอบก็มีมากระทั่งทุกคนในกลุ่มนักล่ารับจ้างต้องพบความงุนงงเป็นแถว นอสตาจากเสือไฟชัดเจนดีเปลี่ยน ไม่มีใครหูฝาดตาเฟื่อนหรือว่าประสาทเพี้ยนแน่เพราะเสียงใสแจ๋วอย่างนั้นมันคือเสียงผู้หญิงจริงๆจ่ายุทธพงศ์แสดงความสนใจออกมายังเห็นได้ชัดโดยการเร่งวอลลุ่มเครื่องรับของตัวเองให้ดังขึ้นอีก ในเมื่อทุกคนต่างยอมรับว่าน้ำเสียงนี้ช่างสุดแสนจะมีเสน่ห์แล้วชายวัยฉกรรจ์อย่างพวกนักล่ารับจ้างมีหรือจะหักห้ามใจได้ในใจเฝ้าแต่ภาวนาว่าถ้าเจ้าของเสียงขี้เหร่แล้วแล้วก็ขอให้อย่าได้พบพานกันเลยเพราะจะทำให้เสียความรู้สึกสาธุ โอเคเสือไฟคุณคงรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเราทั้งสองจากซันไลท์แล้วใช่ไหม แน่นอนนอสตาเราอยู่ข่ายงานเดียวกันและรู้ว่าคุณคือเจ้านายคนใหม่แทนลิงโก้เจ้านายเก่าที่ต้องกลับสหรัฐไปแล้วด้วยสบายดีค่ะนอสตาทหารไทยผู้เก่งกว่าใครๆในโลก คำหวานประโยคแรกที่หญิงสาวย้อนตอบกลับมาเล่นเอาจ่าดาวเหนือเสียววาบไปทั่วท้องน้อยได้เหมือนกันมองหน้าไอชาติที่กำลังจับพิรุธหัวหน้าทีมว่าจะเอ็นเอียงหวั่นไหวในอารมณ์อย่างไรหรือไม่ เสือไฟคุณพูดอย่างกับว่าคุณรู้จักผมดีอย่างนั้นแหละไม่ผิดหรอกค่ะนอสตาฉันรู้จักคุณดีรู้จักมานานแล้วด้วยตั้งแต่คุณเริ่มเข้ามาทำงานในลาวเลยนั่นแหละแล้วก็แอบชื่นชมชื่นชอบผลงานคุณมาตลอดโอเคไหมคะนักรบคนเก่ง จ่าดาวเหนือยิ้มแล้วต้องรีบหุบปากปิดอารมณ์ที่ทำท่าจะเคลิ้มตามคำหวานนั้นสัญชาตญาณส่วนหนึ่งบอกว่าอย่าเพิ่งไว้ใจผู้หญิงประเภทสายลับให้มากนักถ้ายังไม่สามารถพิสูจน์ความจริงในทุกๆอย่างได้ เสือไฟคุณรู้จักผมได้ไงซันไลท์เป็นคนบอกใช่ไหมไม่ใช่ค่ะขอยืนยันว่าไม่ใช่โถนอสตาขาฉันทำงานแบบนี้มีหรือจะไม่รู้เรื่องของคนที่เราศรัทธาชื่นชมจริงไหม อีกครั้งที่ต้องมีอาการวูบวาบตามร่างกายใจสั่นเล็กน้อยเหมือนคนไม่เคยเสือไฟเป็นใครจึงเก่งกล้าสามารถขนาดสร้างความไหวหวั่นแก่หัวใจอันกล้าวแกร่งของจ่าดาวเหนือได้ ไอ้ห่าคนอะไรวะเสียงหวานชิบหายสงสัยไม่สวยว่ะ จ่ายุทธพงศ์เปลยออกมาแล้วปิดเครื่องวิทยุวางไว้บนโต๊ะแยกตัวเดินผลักไปที่ห้องข้างๆเพราะมีภารกิจบางอย่างจ่าดาวเหนือเองยังจบเรื่องนี้ไม่ได้จึงต้องว่าต่อไปอีก โอเคเสือไฟแล้วคุณเคยเห็นตัวผมไหมเคยสิคะเห็นอยู่บ่อยๆด้วยทำไงได้ล่ะอยากเป็นคนน่าสนใจทำไมคุณคงไม่รู้ตัวหรอกว่ายังมีสายลับผู้หญิงอีกหลายคนสนใจตัวคุณเดี๋ยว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 นะเสือไฟคุณรู้จักกับสายลับคนอื่นๆด้วยเหรอเนี่ยงั้นพวกผู้หญิงที่เป็นสายลับก็ไม่มีการปิดลับกันเลยนะสิโถนอสตาจะปิดลับกันไปทำไมในเมื่อพวกเราได้รับการฝึกอบรมมารุ่นเดียวกันทั้งนั้นแหละหรือคุณปิดลับเพื่อนร่วมอาชีพรุ่นเดียวกันได้ล่ะ จ่าดาวเหนือถึงกับหน้าแตกเพิ่งถึงบางอ้อเดี๋ยวนี้นี่เองว่ามี CIA ให้การสนับสนุนด้านนี้อยู่ดังนั้นจึงไม่เป็นการแปลกแต่อย่างใดหากเขาจะสร้างคนจากชนชาตินั้นขึ้นมาทำงานบ้าง ถ้างั้นเสือไฟผมขอถามคุณหน่อยสิว่าผมเคยเห็นหน้าคุณไหมไม่เคยไม่เคยเพราะฉันพยายามปิดลับเอาไว้เชื่อหรือยังเราว่าผู้หญิงนะปิดลับได้ดีกว่าผู้ชายที่คาดคิดไว้เสียอีกโอเคผมยอมรับว่าแต่ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนบอกผมได้ไหมไม่จำเป็นเลยนอสตาเอาเป็นว่าวิทยุสามารถติดต่อถึงกันได้ปัญหาตัวคนอยู่ที่ไหนก็ไม่สำคัญจริงไหมคะเอาล่ะบอกคุณหน่อยก็ได้อาจจะมีประโยชน์บ้างฉันอยู่ไม่ไกลคุณนักหรอกแล้วก็อยู่ในที่ที่ปลอดภัยด้วยนี่แหละที่ผมต้องการรู้ล่ะถ้าผมรู้ว่าคุณอยู่ในที่ที่ปลอดภัยผมก็สบายใจ ไม่รู้หรอกว่าฝ่ายหญิงเมื่อเจอสำนวนหวานจ่อยแบบลิเกไทยเข้าก็ถึงกับหน้าแดงเลือดอุทัศแห่งสาวฉีดขึ้นหน้าจนร้อนผ่าเผานับเป็นความฉลาดอันล้ำลึกของจ่าดาวเหนือเมื่อรู้ว่าสู้ในเชิงงานภารกิจไม่ได้ก็ต้องเอาความเป็นชายเข้าต่อต้านโดยอาศัยความสนใจที่ฝ่ายหญิงมีต่อตัวเองเป็นจุดอ่อนในการโจมตีฝ่ายตรงข้ามเงียบไปชั่วครู่จนต้องถามไปอีก โอเคเสือไฟผมขอข่าวเป้าหมายหน่อยสิตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนแล้วกำลังทำอะไรกับใครผมมีวิธีพบเขาได้อย่างไรบ้าง นอสตานี่คือแบบฉบับเปียบของคุณเลยนะคุณเล่นถามยังกับยิงปืนกล เอ็ม หกสิบ นะแต่เอปืนที่คุณใช้นั้นมันไม่มีเสียงนี่นาเพราะฉะนั้นฉันเปรียบความเร็วเป็นปืนมันก็ไม่ถูกสินะ อีกครั้งที่ฝ่ายเสือไฟเปิดเผยความจริงออกมาแสดงว่ารู้จักพวกนักล่ารับจ้างจริงเพราะเรื่องเกี่ยวกับอาวุธพิเศษนี้น้อยคนนักที่จะรู้โดยเฉพาะผู้หญิงซึ่งมีเพียงไม่กี่คนและคนเหล่านั้นก็ไม่น่าจะใช่เสือไฟสายลับเสียงหวานคนนี้เสียด้วย ชักไม่มั่นใจแล้วว่าความลับที่คิดว่ายังเป็นลับอยู่นี้จะลับอีกสักแค่ไหนหากจะเผยแพร่ออกไปในหมู่พวกเดียวกันคงไม่กระไรนักแต่ถ้าเป็นศัตรูแล้วก็อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ตกลงนอสตาฉันจะว่าเรียงลำดับตามที่คุณถามเลยนะข่าวนี้รับรองจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉันเห็นกับตาฟังกับหูพูดกับปากตัวเองตอนนี้เขาอยู่ในรถบนเส้นทางไปสถานทูตคิวบากำลังใช้วิทยุในรถส่งข่าวถึงกองบัญชาการเวียดกงค่ายภูเขาควายวิธีที่คุณจะพบเขาได้คุณต้องเอาตาเข้าไปอยู่ในรัศมีการมองเห็นยังไงล่ะถ้าคุณตาไม่บอดรับรองเห็นได้แน่แค่นี้โอเคไหมมีอะไรอีกว่ามาเลยคนเก่งของชาวบ้าน ต้องยอมรับอีกนั่นแหละว่าสายลับเสือไฟคนนี้มีลีลาการพูดยี่ยวนได้ไม่เบาเห็นทีนักฆ่าจอมอัจฉริยะจะต้องเตรียมตัวพบกับคู่แข่งคนสำคัญเป็นแน่แท้ จ่าดาวเหนือยิ้มด้วยความพอใจแล้วคิดหาทางแก้ลำ เสือไฟคุณบอกคุณเห็นกับตาฟังกับหูพูดกับปากตัวเองแค่นี้ยังเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หรอกนะคุณต้องดมกลิ่นด้วยจมูกชิมรสด้วยลิ้นแล้วก็สัมผัสด้วยมืออีกมันถึงจะครบ งั้นเหรอคะเพราะนักฆ่าจอมอัจฉริยะเป้าหมายของเราไม่ต้องลงทุนหรือพิสูจน์ทราบให้ละเอียดถึงขั้นนั้นหรอกค่ะเอาแค่สามอย่างที่ฉันว่ามาก็เหลือจะพอแล้วค่ะแต่ถ้าเป้าหมายเป็นนักฆ่าผู้พิสมัยเกมรักแบบพิสดารตัวต่อตัวมีลุมแล้วก็อาจต้องใช้ครบทุกกระบวนการก็ได้เป้าหมายที่ว่าเนี่ยคุณหมายถึงใครก็คุณสิคะเรื่องอะไรฉันจะไปสืบเรื่องราววิตถารพันนั้นของคนอื่นเขาเล่าเอ้าแล้วทำไมคุณถึงเฉพาะเจาะจงมาสืบเรื่องนี้ที่ผมคนเดียวล่ะเพราะฉันอยากจะรู้ว่าฆ่าผู้ชายที่ชอบทำตัวแบบนี้ให้สูญพันธุ์ไปจากโลกต้องทำยังไงสิคะหมั่นไส้ ท้ายเสียงเป็นการประชดแบบหึงหวงซะมากกว่าแทนที่จะเป็นความรู้สึกอยากจะฆ่าจริงๆจ่าดาวเหนือให้งุนงงเป็นอย่างยิ่งประสบการณ์เรื่องผู้หญิงที่เคยผ่านทำให้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้คิดอย่างไรกับตนแต่ที่ต้องสงสัยก็คือคนไม่รู้จักมักจีกันจะมาคิดรักคิดชอบกันได้อย่างไรมันช่างงงนัก เสือไฟถ้าผมอยากพบหน้าคุณบ้างผมต้องทำยังไงอ่ะคุณก็ลืมตามองดูฉันสิคะไม่เห็นยากเลยที่อย่างนี้แล้วก็ทำเป็นโง่ผู้หญิงคนเดียวไม่มีปัญญาแต่ทีสองคนสามคนแล้วกลับทำได้พอแล้วพอแล้วฉันไม่พูดกับคุณอีกแล้วบ๊ายบาย เสือไฟระงับวิทยุทันทีโดยไม่ให้อีกฝ่ายตั้งตัวโดยความฉลาดเกินหญิงธรรมดาจึงรู้ว่าตนเริ่มจะเสียเปรียบแล้วดังนั้นการเงียบจึงนับเป็นหนทางปฏิบัติที่ดีที่สุดในยามนี้จ่าดาวเหนือไม่ว่าอะไรหัวเราะหึ่ๆในลำคอออกจะเสียดายนิดๆว่ายังพูดอะไรได้ไม่เต็มสปีดเลย แวบหนึ่งของความรวดเร็วตามแบบฉบับนักล่ารับจ้างจ่าดาวเหนือคิดถึงพันเอกนอร์แมนทันทีแล้วจัดการเรียกวิทยุ ซันไลท์จากนอสตาเปลี่ยน โอเคนอสตาคุณมีอะไรว่ามาเลยเปลี่ยนตอนนี้คุณอยู่ไหนนะซันไลท์ทุ่งไหหินเฮ้ยเมื่อครู่คุณอยู่อุดรไม่ถึงครึ่งชั่วโมงคุณมาอยู่ทุ่งไหหินได้ไงก็ไม่เห็นจะแปลกอะไรเลยนี่นานี่เมื่อผมมีเครื่องบินส่วนตัวสักอย่างโอเคคุณมีปัญหาอะไรว่ามาเลยแน่นอนที่สุดเลยซันไลท์ผมมีปัญหาแน่ผมอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเสือไฟสายลับที่คุณจัดให้มาทำงานกับผมสักหน่อยนะเรื่องส่วนตัวของเธอหรือว่าเรื่องงานล่ะทั้งสองเรื่องนั่นแหละว่ามาเลยไม่ได้คุณจะรู้หรือผมจะพูดได้ก็แค่เรื่องงานที่เกี่ยวข้องกับคุณจริงๆเท่านั้นงานที่ไม่เกี่ยวกับคุณคุณไม่จำเป็นต้องรู้สำหรับรายละเอียดส่วนตัวของเธอนั้นน่ะเธอสั่งเป็นนักเป็นหนาเลยว่าห้ามบอกคุณอย่างเด็ดขาดทำไมเหรอคุณอยากรู้ไปทำไมหรือเธอทำแสบอะไรกับคุณอีก แค่นี้ก็พอจะประมาณได้แล้วว่าเสือไฟคนนี้คงจะร้อนไม่น้อยไปกว่าไฟที่นำมาเป็นรหัสประจำตัวแน่และคงเคยสร้างความแสบสันให้แก่พันเอกนอร์แมนหรือคนอื่นๆมาแล้วด้วย ไม่มีอะไรหรอกซันไลท์โอเคนอสตาคุณต้องเข้าใจนะว่านี่เป็นมารยาทที่คนเจริญแล้วเขาไม่เอาความลับของคนอื่นซึ่งเขาเคยขอร้องให้ปกปิดมาเปิดเผยหรอก งั้นก็แปลว่าจ่าดาวเหนือมารยาทไม่ดีเพราะอยากสอดรู้สอดเห็นความลับของคนอื่นเขาคิดแล้วก็น่าเห็นใจอยู่หรอกแค่เสียงก็อยากจะรู้จักตัวเสียแล้วภาวนาแต่ในใจว่าเพียงขอให้สวยหุ่นตรงสเปคทีเถิด